นี่เลยครับทุกคนสำหรับใครที่ต้องการกล้องหลังนะครับสำหรับอัดวิดีโอนะครับ แนะนำตัวนี้เลยครับ เป็นตัวสะท้อนหน้าจอนะครับสำหรับกล้องหลังคนที่ใช้ต้องการดูกล้องหลังและมองเห็นตัวเองนะครับ แนะนำตัวนี้เลย เป็นตัวสะท้อนโทรศัพท์นะครับ ที่ใช้งานได้ทั้ง Android และ iOS ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับราคาไม่แพงและเวลาเราใช้งานนะครับ เขาก็จะสะท้อนหน้าจอให้แบบนี้เลย จะเห็นเหมือนกับที่กล้องหลังของเราเห็นนะครับ ใช้งานได้ดี ช่วยให้การถ่ายงานหรือถ่ายคลิปของเรานะครับ มองเห็นและโฟกัสได้ดีอีกด้วยครับ
จิ้มได้ไหม
ตัวนี้ด้านนอกจะจิ้มไม่ได้นะครับ จะใช้สำหรับแค่สะท้อนหน้าจอของเราแบบนี้เท่านั้นเองครับ ซึ่งก็จะช่วยให้เราเห็นแล้วก็โฟกัสเวลาถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอนะครับ กล้องหลังก็สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับ แบบนี้เลยครับ นี่เลย และใครนะครับที่อยากได้ตัวสะท้อนหน้าจอนะครับ ตัวนี้ขายดีมากๆนะครับ กดได้ที่ในตะกร้านะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็ใช้งานได้ดีเชื่อมต่อได้ง่ายอีกด้วยครับ